อยู่แบบนี้ยาวๆก็จะสร้างแต่ภาระให้อีกหลายๆคนได้ ควรมีอายุยืนยาวที่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ สนุกสนาน เดินเหินได้สะดวก เล่นกีฬาได้ กินของอร่อยๆได้ ที่อยากให้กัลยาณมิตรทุกคน มีอายุยืนยาว โดยมีคุณภาพชีวิตดีๆ จากแนวคิดของดร.ปีเตอร์ โดยท่านเสนอแนวคิดไว้ ถึงเวลาแล้วที่โลกนี้ต้องก้าวจาก 2.0 ไปยัง 3.0 ซึ่งก็คือก้าวออกจากยุคของการกินยาและรักษาโรคไปสู่การปรับไลฟ์สไตล์และป้องกันไม่ให้เกิดโรค หรือการป้องกันในเชิงรุกนั่นเอง ในหนังสือของท่านดร.ปีเตอร์นั้นได้อ้างถึงงานวิจัย และข้อมูลทางวิทยาศาสตร์มากมาย สรุปได้ว่า โรคที่ฆ่าชีวิตผู้คนมากที่สุด 4 โรค นั่นก็คือ โรคหัวใจ โรคมะเร็ง โรคการเสื่อมถอยของสมอง หรืออัลไซเมอร์ และโรคเบาหวาน ซึ่งวิธีการที่ดีที่สุดในการปราบ4โรคร้ายดังกล่าวนี้ ก็คือ การปรับไลฟ์สไตล์ของตัวตนเอง ซึ่งจะให้ผลดีกว่า ยาที่มีทั้งโลกกลยุทธ์ใหม่ในการมีชีวิตที่ดี และยืนยาว มี4ข้อ เรียบง่ายมากนั่นก็คือ การออกกำลังกาย การกิน การนอน และดูแลจิตใจของตัวตนเองนี่แหละ ต่อไปนี้เป็นแนวความคิดจากหนังสือของท่านดร.ปีเตอร์ พอสรุปเป็นใจความได้ดังต่อไปนี้ ข้อที่1คือการออกกำลังกาย การออกกำลังกายเป็นยาที่ทรงพลังที่สุด หากิจกรรมที่ทำให้ตัวเรานั้นขยับตัว ไม่เอาแต่นั่งนั่งนอนนอนลุกขึ้นมาด้วยรอยยิ้ม ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ด้วยความเต็มใจ และมีความสุขใจที่ได้กระทำ ทำได้นานๆบ่อยๆ ทำได้สม่ำเสมอ ทำโดยไม่ฝืน อย่างเช่นการกวาดใบไม้ ลานหญ้า รดน้ำต้นไม้ ทำงานบ้าน หรือเดินออกกำลังกายก็ยังได้ ประการที่2คือคนเราเมื่ออายุ 80 ปีขึ้นไป เนื้อเยื่อกล้ามเนื้อ และระบบการต่างๆของผิวหนัง ก็จะหายไปถึง 40% จากตอนวัยรุ่น นอกจากจะเดิน วิ่ง ปั่นจักรยานแล้ว ต้องอย่าลืมเพิ่มความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อ ด้วยการยกน้ำหนักบ้างที่ตัวเองสามารถกระทำได้พอสมควร เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้ออีกด้วย ประการที่ 3 คือการเพิ่มเหมือนการออมเงิน ตัวเราต้องออมกล้ามเนื้อตั้งแต่วัยรุ่น วัยทำงาน เริ่มออมทันที อย่ารีรอ เพราะว่ากล้ามเนื้อหดหายไป ตอนแก่จะสร้างกล้ามเนื้อให้ขึ้นมานั้นจะยากมาก แต่ก็พอจะสร้างได้โดยรีบลงมือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ประการที่ 4 คือเรื่องอาหารการกิน เป็นเครื่องมือที่ทรงอานุภาพมาก หลักของการกินเรียบง่าย 3 ข้อคือ กินให้น้อยลงไม่เกิน 80% ของความอิ่มของตัวเราเอง กินให้ถูกลักษณะและกินให้เป็นเวลา กินให้เหมาะกับเมตาบอลิซึม หรือระบบการย่อยอาหารของร่างกายของตัวเราเอง ประการที่ 5 คืออย่ามองเทคนิคการกินเป็นเสมือนศาสนาหรือความเชื่อ ให้วิเคราะห์เป็นวิทยาศาสตร์ เรียกว่าอาหารเท่ากับชีวเคมีทางโภชนาการนั่นเอง ประการที่ 6 ไม่มีขั้นต่ำของไขมัน และคาร์โบไฮเดรต นั่นหมายความว่า พยายามกินให้น้อยลงได้ก็ดี หรือพยายามลดอาหารที่มีไขมันและคาร์โบไฮเดรตลงบ้าง เพราะปกติเรามักจะบริโภคเกินเสมอ แต่โปรตีนคือสารอาหารหลักที่ห้ามขาดในขณะที่กิน ประการที่ 7 เราไม่สามารถหยุดเข็มนาฬิกาได้ แต่เราสามารถจัดการมันได้ด้วยการนอนหลับที่เพียงพอ ด้วยการนอนคืนละ 6-7 ชั่วโมง และไม่ควรนอนดึกเกิน 4 ทุ่ม ประการที่ 8 การนอนหลับที่สนิท คือการฟื้นฟูซ่อมแซมส่วนสึกหรอต่างๆ และเป็นการเติมพลังให้แก่ร่างกายที่ทรงประสิทธิภาพที่สุด ประการที่ 9 การมีชีวิตที่ยืนยาว จะไร้ความหมายถ้าสุขภาพจิตแย่ ถ้ามีความสัมพันธ์ที่แย่อยู่กับคู่ชีวิตของคุณด้วย สุขภาพทางอารมณ์จึงสำคัญมากเช่นกัน ประการที่ 10 อายุจะยืนยาวไม่ใช่มีชีวิตอยู่ได้นานปีเท่านั้นนะ อยู่อย่างไร้คุณภาพชีวิตที่ดี อยู่อย่างมีความทุกข์ อยู่ไปทำไม ต้องอยู่แบบยืนยาวอย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดี ถึงจะดีต่อไป ทั้งหมดนั้นก็ขอให้ท่านกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่าน ที่มีความอยู่อย่างยืนยาว อยู่อย่างมีประสิทธิภาพมีประโยชน์ สามารถใช้ชีวิตอย่างได้เต็มที่ หัวเราะให้บ่อยๆนะ และขอให้กัลยาณมิตรทุกท่าน พยายามบำรุงทนุถนอมทุกช่วงเวลาที่มีความสุข ให้ได้ยาวนานที่สุดนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ